สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดsport นะผมสำหรับคลิปนี้จะพามาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมเป็นคู่ระหว่าง หงส์แดงลิเวอร์พูล แชมป์ทีมล่าสุดพบกับทางฝั่งของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะผมคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา 02:15 นาทีบ้านเรานะผมก็ rate ราคาที่ผมวางไปจะเป็นทางฝั่งของ ลิเวอร์พูลต่อปอปอนะผมเรียกได้ว่าราคานี้เป็น play safe นะผมแทง 1,000 ได้780 บาทนั่นเองนะครับผม สำหรับ ความพร้อมของทั้งสองทีมนี้ก่อนเกมนะผมวันนี้นะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเข้ามาเพิ่มเติมเลยครับผมก็ยังมีตัวเจ็บอย่างทางฝั่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมแล้วก็ เชลมาติปที่บาดเจ็บยาวๆไปจนจบฤดูกาลนะผมฤดูกาลนี้ไม่น่าได้ลงแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าแข่งจบนัดนี้ลิเวอร์พูลก็มีคิวเล่นนอกบ้านของตัวเองอีกเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองก็จะจบฤดูกาลแล้วนะครับผมส่วนทางฝั่งของเชลซีวันนี้นะผมจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของฟิกาโยโตโมรีแล้วก็บิลลี่เกียวมัวนะครับผมที่ บาดเจ็บไปนั่นเองนะผมแต่ว่าทางฝั่งของเซนเตอร์คู่ก็ยังคงเป็นตัวหลักอย่างอันโตนิโอลูดิเกอร์ยืนคู่กับเคิร์ซูมานั่นเองนะผมส่วนในแนวรุกนั้นเองก็จะยังคงใช้หน้าที่จากวิลเลียนนะผมโอลิเวียชิลูแล้วก็คริสเตียนพูลิซิกครับผมสำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันมาของทั้งสองทีมนี้ใน 5 นัดหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของเชลซีสามารถเอาชนะไปได้ 1 ครั้งนะผม1 ครั้งนะครับลิเวอร์พูลชนะ 2 ครั้งนะผมแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนั่นเองนะผมโดยนัดล่าสุดที่พบกันนั้นเชลซีสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในศึก FA ครับนะผม2-0ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะผมของลิเวอร์พูลใน 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ฟอร์มค่อนข้างบูดแล้วก็ออกทะเลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของเชลซีนะผมชนะไป 4 แพ้ 1 นั่นเองผม ก็เรียกว่าเป็น ทีมที่ฟอร์มกลับมาได้ค่อนข้างดีหลังจากสถานการณ์โควิดทีเดียวนะผมแล้วก็ rate ราคาที่ผมวางไปวันนี้นะผมทุกท่านไม่ต้องตกใจนะผม เชื่อว่าทั้งโลกยังไงก็ต้องวางไปที่เชลซีแน่นอนนะผมแต่ว่าทุกท่านอาจจะลืมไปหรือเปล่านะครับผมเนื่องจากโปรแกรมของเชลซีนั้นถี่มากเลยอาจจะส่งผลกระทบให้กับทางฝั่งของกล้ามเนื้อล้าได้ในตัวผู้เล่นนักเตะในบางตำแหน่งที่ต้องวิ่งเยอะๆนะครับผมก็ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียเปรียบจุดใหญ่ๆของทางฝั่งเชลซีที่มีต่อลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะผมกับ rate ราคาเพียงแค่ปอปอผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าปล่อยพลาดนะผมก็ฟันธง วางไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm88sport.com นะครับผม เว็บที่เรียกว่าครบจบในเว็บเดียวจริงๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ไม่แพ้กันนั่นคือ mm88 tededsport.com นะครับผมก็ มีทั้งทีเด็ดบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าท่านใดต้องการข่าวสารในแวดวงกีฬาฟุตบอล เว็บไซต์นี้ก็มีท่านเลือกสรรเลือกหาแบบ เต็มอิ่มจุใจแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยรองรับความต้องการของทุกท่านนั่นคือการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full HD ด้วยนะครับผมก็มีภาคไทย ปกติเลยนะผมก็ลองแวะเวียนเยี่ยมชมกันเข้ามาที่ tededsport.com กันก่อนได้นะผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ